มาตรฐานสินค้าเกษตร ลำไย นิยามของผลิตผล ลำไย พันธุ์ที่ผลิตเป็นการค้าที่มีชื่อว่า ไดโมคาร์พัส ลองแกนเลอ ในวงศ์สเปนดาคี สำหรับบริโภคสด ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพ 1. คุณภาพขั้นต่ำ ลำไยทุกชั้นมาตรฐานต้องมีคุณภาพดังต่อไปนี้ เว้นแต่จะมีข้อกำหนดเฉพาะของแต่ละชั้นและเกณฑ์ความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้มีได้ตามที่ระบุไว้ เป็นผลสมบูรณ์ มีลักษณะคุณภาพลำไยที่ดีและไม่เน่าเสีย ไม่ช้ำและไม่มีตำหนิที่เห็นได้ชัด ปราศจากศัตรูพืชและความเสียหายที่เกิดจากศัตรูพืช ปราศจากความเสียหายที่มาจากอุณหภูมิต่ำหรืออุณหภูมิที่สูง ปราศจากความชื้นที่ผิดปกติจากภายนอก ปราศจากกลิ่นแปลกปลอมและรสชาติต้องไม่ผิดปกติ ผลลำไยมีความแก่เหมาะกับพันธุ์และแหล่งปลูก ผลขยายเต็มที่ ผิวเกลี้ยง รสชาติเหมาะกับการบริโภคสดและต้องเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ผลอยู่ในสภาพที่ยอมรับได้ สีเปลือกผลและเนื้ออาจมีความแตกต่างกันไปตามพันธุ์ หรือการรมด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์อาจจะทำให้สีผลเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย แต่ก็ยังคงอยู่ในข้อกำหนดมาตรฐานลำไย ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพ 2. การแบ่งชั้นคุณภาพ ชั้นพิเศษ เป็นลำไยคุณภาพที่ดีสุด สีของผลมีความสม่ำเสมอกัน ไม่มีตำหนิ ยกเว้นตำหนิเล็กน้อย ชั้น 1 คุณภาพลำไยดีตรงตามพันธุ์ สีเปลือกผลเสมอ ผลอาจมีตำหนิได้เล็กน้อยโดยไม่มีผลต่อรูปลักษณ์ทั่วไปของผลผลิต ตำหนิที่ผิวมีได้เล็กน้อย โดยพื้นผิวตำหนิรวมต่อผลต้องไม่เกิน 0.5 ตารางเซนติเมตร ชั้น 2 ผลลำไยจะไม่ได้อยู่ในระดับชั้นพิเศษ ชั้น 1 หรือชั้น 2 แต่มีคุณภาพตรงตามคุณภาพต่ำ โดยให้พื้นผิวมีตำหนิรวมต่อผลไม่เกิน 0.5 ตารางเซนติเมตร ข้อกำหนดของขนาด แบ่งออกเป็น 6 ขนาด เรียงได้ตามดังนี้ ขนาดที่ 1 ลำไยช่อน้อยกว่า 85 กิโลกรัม ลำไยผลเดี่ยวตัดขั้วน้อยกว่า 91 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 28 มิลลิเมตร ขนาดที่ 2 ลำไยช่อ 85-94 กิโลกรัม ลำไยผลเดี่ยวตัดขั้ว 91-100 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 27-28 มิลลิเมตร ขนาดที่ 3 ลำไยช่อ 95-104 กิโลกรัม ลำไยผลเดี่ยวตัดขั้ว 101-111 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 26-27 มิลลิเมตร ขนาดที่ 4 ลำไยช่อ 105-114 กิโลกรัม ลำไยผลเดี่ยวตัดขั้ว 12 ถึง 122 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 25 ถึง 26 มิลลิเมตร ขนาดที่ 5 ลำไยช่อมากกว่าหรือเท่ากับ 115 กิโลกรัม ลำไยผลเดี่ยวตัดขั้วมากกว่าหรือเท่ากับ 123 กิโลกรัม เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 24 ถึง 25 มิลลิเมตร ขนาดที่ 6 เส้นผ่านศูนย์กลาง 22 ถึง 24 มิลลิเมตร ข้อกำหนดเรื่องเกณฑ์ความคลาดเคลื่อน เกณฑ์ความคลาดเคลื่อนเรื่องคุณภาพ ชั้นพิเศษ ไม่เกินร้อยละ 5 ของจำนวนหรือน้ำหนักของลำไยที่มีคุณภาพไม่ตรงตามเกณฑ์ของชั้นพิเศษ แต่ตรงตามคุณภาพชั้นหนึ่ง หรือยังคงอยู่ในเกณฑ์ของคุณภาพชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ไม่เกินร้อยละ 10 ของจำนวนหรือน้ำหนักของลำไยที่มีคุณภาพไม่ตรงตามเกณฑ์ของชั้นหนึ่ง แต่เป็นไปตามคุณภาพชั้นสอง หรือคุณภาพยังอยู่ในเกณฑ์ความคลาดเคลื่อนของคุณภาพชั้นสอง ชั้นสอง ไม่เกินร้อยละ 10 โดยจำนวนหรือน้ำหนักของผลลำไยที่คุณภาพไม่เป็นไปตามเกณฑ์ของชั้นสอง หรือไม่ได้คุณภาพขั้นต่ำ โดยผลต้องไม่เน่าเสียและมีสภาพที่เหมาะสมต่อการบริโภค เกณฑ์ความคลาดเคลื่อนเรื่องขนาด ข้อกำหนดเรื่องการบรรจุและจัดเรียงในบรรจุภัณฑ์ 1. ความสม่ำเสมอ ลำไยที่บรรจุในแต่ละบรรจุภัณฑ์ต้องมีความสม่ำเสมอกันทั้งในด้านของพันธุ์ คุณภาพและขนาด ส่วนบรรจุภัณฑ์ที่มองเห็นได้จะต้องแสดงถึงผลผลิตทั้งหมด 2. บรรจุภัณฑ์ลำไยต้องบรรจุในลักษณะที่สามารถเก็บลำไยได้ดี วัสดุบรรจุภัณฑ์ต้องสะอาดและมีคุณภาพดีเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพลำไย การใช้วัสดุโดยเฉพาะกระดาษหรือตราประทับที่มีข้อกำหนดทางเชิงพาณิชย์ สามารถทำได้หากพิมพ์หรือการแสดงฉลากใช้หมึกพิมพ์หรือกาวที่ไม่ใช้สารพิษ รายละเอียดของบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ต้องมีคุณภาพดี ถูกสุขลักษณะ และทนต่อการขนส่งและการเก็บรักษาลำไย บรรจุภัณฑ์ต้องปราศจากสิ่งแปลกปลอม 3. การจัดเรียง ผลลำไยต้องมีการจัดเรียงในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งดังต่อไปนี้ ลำไยผลเดี่ยว ลำไยที่ตัดต้องเป็นผลเดี่ยวต้องตัดให้เหลือขั้วไว้แต่ยาวไม่เกิน 5 มิลลิเมตร ลำไยช่อ แต่ละช่อควรมีผลติดอยู่ไม่ต่ำกว่า 3 ผล และความยาวช่อไม่เกิน 15 เซนติเมตร อนุญาตให้มีผลร่วงระหว่างการขนส่งได้ไม่เกินร้อยละ 10 เครื่องหมายหรือฉลาก 1. บรรจุภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคต้องมีข้อความแสดงรายละเอียดที่เห็นได้ง่าย ชัดเจน ไม่เป็นเท็จหรือหลอกลวง ดังนี้ ประเภทของผลิตผล มีข้อความว่าลำไย และ ชื่อพันธุ์ลำไย หากมองไม่เห็นผลผลิตจากภายนอกภาชนะ น้ำหนักสุทธิเป็นระบบเมตริก ข้อมูลผู้ขายแสดงชื่อและที่ตั้งของผู้ขาย ผู้บรรจุหรือแสดงเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ประเทศต้นทางหรือประเทศที่ผลิต หากไม่ระบุประเทศจะทำให้เข้าใจผิดหรือหลอกลวงผู้บริโภค กรณีที่มีการรมด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์และพบสารตกค้างในเนื้อเกินกว่า 10 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ให้แสดงข้อความว่าผ่านการรมด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 2. บรรจุภัณฑ์สำหรับขายส่ง แต่ละบรรจุภัณฑ์ต้องมีข้อความที่อาจระบุไว้ในเอกสารประกอบหรือบนฉลาก หรือแสดงบนภาชนะ ข้อความต้องอ่านง่ายไม่เสียหาย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อมูลผู้ขายส่งชื่อและที่ตั้งของผู้ขายส่ง ผู้บรรจุ และหมายเลขรหัสสินค้า ประเภทของผลิตผล ข้อความว่าลำไย หรือพันธุ์ลำไย ข้อมูลแหล่งผลิต ประเทศที่ผลิตและแหล่งผลิตในประเทศ ข้อมูลทางการค้า ชั้นคุณภาพ ขนาดเป็นหน่วยมิลลิเมตร น้ำหนักสุทธิเป็นระบบเมตริก กรณีที่มีการรมด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์และพบสารตกค้างในผลเกินกว่า 10 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ให้แสดงข้อความว่าผ่านกรรมวิธีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 3. ภาษา ฉลากลำไยต้องเป็นภาษาไทยในกรณีที่ฉลากลำไยผลิต การส่งออกสามารถแสดงข้อความเป็นภาษาใดก็ได้ 4. เครื่องหมายการตรวจสอบทางราชการหรือเครื่องหมายรับรอง ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ได้ยอมรับจากกระทรวง วัตถุเจือปนอาหาร วัตถุเจือปนอาหาร หมายถึงสารใด ๆ ที่ปกติแล้วไม่ได้บริโภคเป็นอาหารหรือเป็นส่วนประกอบของอาหาร ไม่ว่าจะมีคุณค่าทางโภชนาการหรือไม่ก็ตาม โดยจงใจเพิ่มเข้าไปในอาหาร เพื่อให้เกิดผลทางเทคโนโลยีในการแปรรูป เตรียม บรรจุ ขนส่ง หรือเก็บอาหาร หรือคาดหวังอย่างสมเหตุสมผลว่าอาหารจะได้ผล วัตถุเจือปนอาหารไม่รวมถึงสารปนเปื้อนหรือสารที่เติมลงในอาหารเพื่อรักษาหรือปรับปรุงคุณภาพทางโภชนาการ สารปนเปื้อน สารปนเปื้อน หมายถึงสารที่เติมลงในอาหารโดยไม่ได้ตั้งใจ พบในอาหารอันเป็นผลจากการผลิต การแปรรูป การเตรียม การบรรจุ และการขนส่งหรือการเก็บรักษา หรือเป็นผลมาจากการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม คำนี้ไม่รวมถึงสิ่งแปลกปลอมทางกายภาพ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและอาหาร สามารถตรวจจับสารอันตรายตกค้างที่เกิดจากการใช้สารกำจัดศัตรูพืชหรือวัตถุอันตรายทางการเกษตร ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งไม่เกินขีดจำกัดการสารตกค้างสูงสุด ยกเว้นกรณีของสารกำจัดศัตรูพืช หรือวัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย การขึ้นทะเบียนใช้ในประเทศถูกยกเลิกไปนานแล้ว แต่ยังพบสารพิษตกค้างในผลิตภัณฑ์ เนื่องจากการปนเปื้อนของสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรในอดีต ยอมให้สารพิษตกค้างในผลิตภัณฑ์ไม่เกินปริมาณสารพิษตกค้างสูงสุดที่เป็นต้นเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. กรณีสารพิษตกค้างในสินค้าเกษตรและอาหารที่เกิดจากการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ไม่ได้กำหนดค่า MRL ไว้ตามบัญชีแนบท้ายมาตรฐานนี้ ให้ตรวจพบได้ไม่เกินค่า MRL ที่กำหนดโดยคณะกรรมาธิการของโครงการมาตรฐานอาหาร FAO WHO Codex หรือที่กำหนดโดยประเทศคู่ค้า จะต้องไม่พบสารพิษตกค้างที่เกิดจากสารอันตรายทางการเกษตรที่ประกาศเป็นประเภทที่ 4 ภายใต้พระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พ.ศ. 2535 สุขลักษณะ การเก็บเกี่ยว จัดเก็บ และขนส่งลำไยต้องดำเนินการอย่างถูกสุขลักษณะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค ฉันนางสาวภารดี นวลมี รหัส 652041048 สาขาสัตวศาสตร์ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ